สวัสดีค่ะเราสู่ Memee channel ค่ะเย่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ความเกลือนี้นะ ก็มาต่อเลยนะคะ เพราะว่าเรามี2คลิปที่ถ่ายวันนี้เนาะก็วันนี้นะคะเราก็จะมารับของ Mission Circle กันนั่นเองนะคะ โอเคเนาะไปรับของกันเลยเนื่องจาก stage เราครบแล้วเอ้ยใช่ mission เราได้แล้วเนี่ยจริง ๆ เกลือปุ๊บเลย นี่นะคะก็จะได้เป็นตาน้องนี้เนาะแบบมาเป็นแบบความเท่มากน่ารักแบบผู้หญิงแบบเท่ๆแซ่บๆอะไรเงี้ยคือแบบ น่ารักนะสวยดี โอ้โห เทียบกับตานี้คืออันนี้สวยกว่าเยอะแล้วคือแบบอันนี้มาทำไมอ่ะบ่นไม่จบนะคะ โอเครับเลยโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชา Circle กันด้วยเนาะเพราะว่าได้กาชา Circle จาก stage 5มั้ง ก็เดี๋ยวไปสุ่มกันด้วยนะคะมามามา โอเค มีประมาณ2 บาทนะคะ ก็สุ่มไปเลยเนาะคือสิ่งที่อยากได้คือดิฉันอยากได้ผมผู้ชายมากค่ะแมรี่อ๋อฮะเฮ้ย โอเค มันต้องแบบนี้พูดอะไรได้อย่างนี้ มันต้องแบบนี้ ไม่ใช่ไอ้เกลือกาชารอยอนเมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้ ค่อยดีหน่อยทุกคน อ่ะ อยากได้ออร่า ออร่า ออร่า อยากได้ออร่าค่ะแมรี่อ่ะหาลี่ไม่ให้ อ่ะเหอะเนี่ยทุกคนขอบ่นหน่อยนะบ่นเยอะจริง ๆ ฉัน แบบ ได้ถึง stage 5ก็ได้แต่ไอ้สามอันเนี้ย ไอ้สามอันเนี้ย ไอ้สามหมวกเนี่ย ได้กันจริง ๆ เลย ง่ายออกง่ายมากทุกคน โอเค ไปรับตากันเลยนะคะ คือแบบน้องตาน่ารักมาก โอ้โห ตานี้คือแบบใช้ไม่ได้ คืออะไร อะไรก่อน เฮ้ย คือแบบน้องตาแบบ เป็นมีดาวข้างใน แล้วก็แบบมีความแบบแซบอีหลีเดอร์อะไรเงี้ยแบบ ชอบอะชอบตาแบบนี้ สวยดี โอเคนะคะ หาปากก่อน ปาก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 โอเค ทุกคนก็อย่ารำคาญเรามากนะคะ เนื่องจากคือแบบ บ้าจากการเกลือกาชาเมื่อกี้นะคะ มันก็จะ แล้วก็บ้าๆหน่อยนะคะนิดนึงเนาะเนี่ยเกลือเนี่ยเกลือเกลือเกลือเอาไป ใครเขาอยากได้บ้างกับฉากหลังแล้วก็เมคตาเนี้ยใครใครฮะ ยังหัวร้อนไม่จบ ไปอีก เอาไปอีก สุดยอด โอเคเราว่าอันนี้มันเข้ากับอันนี้เนาะ เอ้ย เราต้องแต่งเป็น pirate แต่เราไม่มีชุดช่างมัน โอเค เราไม่แต่งเป็น pirate นะคะ เนื่องจากเราไม่มีชุดอะทุกคน เอ้ย เราปังทำไมหรอ มีชุดไหนที่มันเข้าอ่ะ ชุดไหนที่มันเข้า หรือเราจะใส่เซตเป็น Magic Box นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซูเปอร์ เอ้ย ใช่ epic ปะ epic ใช่ อันนี้ เอ้ย หรือเอาออร่า ออร่า ออร่า เอ้ย งงไปหมดแล้วทุกคน มึนค่ะ มึน ออร่า หมวก ถอดแว่นแป๊บ เซต อะไรนะ Magic Box เข้านะทุกคน เซต Magic Box กับตานี้เข้าค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดตามให้ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้ลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไว้อะไรให้แก่ความเกลือนี้ด้วยนะ <laughs>